อย่าได้ถอย พวกฉันคอยเอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่น
สวัสดีพ่อแม่ไอ้น้องสุหมูสุคน สวัสดีเจ้า สวัสดีพี่น้องเออ ครับ ธรรมดาแล้วความจริงโชเล่ว่าถ้าถ้าพูดใต้จะฟังรู้กันไหมครับเนี่ย ฟังรู้นะ เพราะว่าแรกกลางไม่ค่อยนัดเท่าใด ธรรมดาโชเล่วาอีมา ปลาไส้เรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองโดยที่ว่านักวิชาการหรือว่านักพูดคนไหนไม่เคยได้พูดที่ไหนเลยเพราะมันเกิดขึ้นกับตัวผมเองจริงๆระหว่างผมกับตระกูลนั้น ซ่องเรื่องแต่ว่า วันนี้ผมเป็นลุงกำนันแล้วผม เลย เก็บเรื่องนั้นไว้ก่อนผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องว่า ลุงกำนันสุเทพ หรือแกนนำทุกๆคน เป็นห่วง ประชาชนเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องมากเหลือเกิน ผมเฝ้าลุงกำนันสุเทพอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เกือบสี่สิบวันครับผมเฝ้าอยู่ผมแลอาการเขาอยู่ตลอด วันนั้นลุงกำนันสุเทพ ไปเดินเดี๋ยวกลับมาถึงเวทีดึกมากแล้วพอมาถึงหนังปั๊บคุณสาธิตบอกว่าให้ขึ้นเวทีเลยได้ไหมก็ว่าได้ ผม มีความรู้สึกว่า ผมทนไม่ได้ผมก็เลยข้าวไปตีลุงกำนันหนังบอกแกหนังบนบนเก้าอี้แกหนังแบบแกหนังถอดตัวอย่างแรงเลยคือแกคงเหนื่อยมาผมเอาเอาหนังสือพาไปให้ซ้ำเล่ม ผมถามว่าลุงกำนัน ลุงเหนื่อยไหมครับ แกบอกว่า ไม่เหนื่อย ลุงกำนัน แกบอกว่าเป็นแกนนำนี่ต้อง ต้องไม่ทำอะไรให้กับพี่น้องของเราแบบ สลดใจ แกบอกว่าแกไม่อยากเห็นพี่น้องเลือดนองอย่าว่าแต่เลือดนองเลยแม้แต่พี่น้องกลุ้มใจได้แกไม่อยากให้ทุกคนร้องไห้แกบอกถ้าให้ร้องไห้ก็ให้แกมาร้องไห้มันผมหนังข้างในเดี๋ยวผมเห็นผี ผีอิสราคนนึง พอเขาถ่ายรูปว่า เห็นเห็นคนโดนระเบิดพนูเดินระเบิดนี้ปีอิสราปิดตาเลย คือไม่อยากปิดตาว่าไม่สนใจตรงนี้คือ เขาไม่อยากจะเห็นภาพนั้นครับ แกนนำทุกคนรักพี่น้องทุกคนครับ วันนี้เราลองมาถามลุงกำนันแลที่ครับว่า แกรู้สึกผันปลือมั่ง เห็นแกว่วงคนนู้ว่าผันปลือมั่ง เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมเหนื่อยไหมอะไรไหม แต่ตัวท่านเองท่านเคยถามตัวท่านหรือเปล่า วันนั้น พอผมเข้าไปปั๊บผมก็นั่งคุกเข่าผมเอาหนังสือพระให้ ถามเหนื่อยไหมนา ลุงกำนัน เดินมา ตั้ง หลายวัน ลุงตอบเหนื่อยกายนะช่างมัน เหนื่อยใจกำนันก็พร้อมฟันฝ่า ร่างลาลมสุด สะดุดตรงภาพในตา พี่น้องเลือดน้องกายา กำนันยังข้า สุดจะทนไว้ น้ำตาเอ่อล้นฝืนหน้ามองบน ยังล้นข้างตา จะหลั่งจะย้อย ยอมปล่อยแล้วนะ ร้องเถิดร้องมาน้ำตาอยากไหล แต่ให้รู้ไว้ น้ำตาผู้ชายที่ไหลไป มันเจ็บมันแค้นมันขาใจ ไอ้อีตัวไหน สั่งให้มันทำ กราบดวงวิญญาณทุกท่านยอมพรี น้องทวีศักดิ์วสุ ยุทธนา ดาบนรงค์ ที่ลงโกน เล่เหลี่ยมนายชั่วช้า ลุงให้สัญญา ยอมหลั่งน้ำตา ลุงไม่ยอมมัน ลุงไม่ยอมมันมันรู้ทั่วกันเรารายอาวุธ แต่ใจมันชั่วสุดๆมันใช้อาวุธ ของจริงทำไม สุนัขที่สู้ก็ยังหันหน้าฟ้าพัดกัดกันไป แต่ชายชาติอาชาใน ลอบกัดทำไม เปรียบสัตว์ใน ดี มึงไทยฆ่าไทยบนแผ่นดินไทย มึงไทยฆ่าไทยบนแผ่นดินไทย มันถึกซื้อคือใจ ฆ่าคนไทยด้วยทุนสามาน มันถูกซื้อใจ ฆ่าคนไทยด้วยทุนสามาน ปึ้งต้องทำดีปึ้งมีวันนี้เพราะพี่ให้ ปึ้งต้องทำดีเพราะมีวันนี้พี่ให้ แต่ปึ้งก็รู้ความลับพี่มากมาย สุดท้าย ต้องฆ่าตัดตอนปึ้งให้ตาย แล้วใส่ร้าย มวลมหาประชาชน แล้วมันก็จะต้องโดนอย่างนี้ครับเชื่อผมดิครับขอบคุณมากครับ